สวัสดีครับผมพ่อกับปาปิรันย่า ชาแนลเด้อครับพี่น้องเอาพี่น้องมากินข้าวกับบ่าวปาครับมื้อนี้พี่น้องได้หยังกินแลงเนาะครับ มากินข้าวกับบ่าวปาพี่น้องเอามื้อนี้จะถ่ายให้พี่ให้น้องเบิ่งครับ มีหยังแหน่กะ มีซุปหน่อไม้ครับพี่น้องครับ แล้วก็ ต้มยำปลานิลหอมๆพี่น้องแล้วก็นี่ครับบ่าวปาคิดอยาก ก็เลยเฮ็ดข้าวผัดกระเทียมซีอิ๊วไข่ดาวนะครับ เอาพี่น้องมาโชว์หลายใหญ่ฮะ บ่าวปาซิมเบิ่งกันข้าวผัดบ่ได้เฮ็ดสู่พี่สู่น้องเบิ่งครับเฮ็ดเอาเองเด้อ ซุปหน่อไม้เฮ็ดเอาเอง ต้มยำก็เฮ็ดเอาเองครับพี่น้องครับ มื้อนี้ยังบ่ได้ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งเอาซิมเบิ่งก่อนพี่น้องมันสิเป็นจั่งใด อืม เอาพี่น้องบ่าวปาขออนุญาตไปเอาทิชชู่ก่อนครับ เข้าเลย บ่าวปาไปทิชชู่มาแล้วครับพี่น้องโอ้ฮ้อนครับพี่น้องฝนก็บ่ตก อืม จ้าครับเดี๋ยวบ่าวปาซิมต้มยำมึงจักหน่อยกันเด้อ อืม อันนี้ซุปหน่อไม้ครับ อืม สุดยอดครับซุปหน่อไม้ฝีมือคนหลังเล่น สุดยอดสุดยอด อืม กลมกล่อมครับพี่น้องครับผัดหอมกระเทียม กระเทียมมีได้ต้นหอม หากับของกับปลาไม่กินพร้อมกันกับบ่าวปาครับ อืมไข่พี่น้องมาเลยครับไข่ดาวเยิ้มๆครับพี่น้อง เห็นไหมครับ ไข่ดาวเยิ้มๆราดลงไปข้าวผัดหอมๆร้อนๆคำใหญ่ๆ สดน้ำต้มยำ ลองมือกันนะ หามันเข้ากันครับ ซุปหน่อไม้ก็ข้าวผัด ไปแซ่บพี่น้องพี่น้องเนาะ ต้มปลาใส่ความ เอาพี่น้องคลิปนี้ก็พอไปเท่านี้แล้วกันครับ คลิปหน้าพอกันไหม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe ให้ป๋าปิรันยา ชาแนล เลยนะครับพี่น้องเด้อเอาพอไปสักนิดสักก่อนนะครับเนาะสวัสดีครับ